สวัสดีค่ะพบกับพี่นุ้ยนะคะในอังกฤษติดหนังค่ะและหนังที่พี่นุ้ยจะพูดถึงในวันนี้นะคะนั่นก็คือเรื่อง babylon นั่นเองค่ะหนังเรื่องนี้นะคะโอ้โหมีดาราระดับแม่เหล็กมามากมายนะคะแล้วก็หนังความยาวประมาณ3ชั่วโมงค่ะซึ่งขอบอกว่าตอนเข้าไปตอนแรกพี่นุ้ยแบบมึนงงมากเพราะว่ามันจะเป็นแบบลักษณะของแบบงานปาร์ตี้คือแบบเป็นการใช้ชีวิตแบบสุดเหวี่ยงของดาราอะไรแบบนี้เนาะแต่ซึ่งพอเราดูไปแล้วนะคะมันสามารถสรุปได้ออกมาเป็นแบบ2เรื่องหลักๆเนาะเรื่องแรกอะสิ่งที่หนังอยากจะนำเสนออะก็คือมันจะพูดถึง the evolution of the film industry ก็คือวิวัฒนาการนะคะ evolution เนี่ยแปลว่าวิวัฒนาการนะคะแล้วก็ film industry ก็คืออุตสาหกรรมหนังนั่นเองค่ะก็คือเขาก็จะบอกว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันมาเป็นยังไงเนาะหนังเริ่มแรกมันก็จะแบบไม่มีเสียงต่อมามันก็เป็นหนังที่มีเสียงแล้วมันก็มีวิวัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆอันนี้ก็เหมือนเป็นแบบเหมือนกับเรามาสอนประวัติศาสตร์ให้เราอะนะคะแต่ว่าเป็นการสอนโดยแบบให้ความบันเทิงไปด้วยนะคะแล้วจุดที่2อะที่หนังต้องการนำเสนอซึ่งพี่นุ้ยชอบมากๆเลยอะก็คือมันเป็นการนำเสนอในเรื่องของ the rise and fall of a person หมายถึงการขึ้นนะคะ rise เนี่ยก็คือขึ้นใช่ไหมคะแล้ว fall ก็คือการตกอะค่ะก็คือเหมือนกับว่าของทุกอย่างเนี่ยมันจะอยู่ยั้งยืนยงจีรังยั่งยืนไม่ได้มันก็จะมีวันที่ขึ้นแล้วก็มีวันที่ลงนะคะซึ่งอันเนี้ยมาจากพระเอกของเราเลยก็คือแบรดพิตต์คือจะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยมาดูหนังเรื่องนี้ก็เพราะเขาเลยนะคะก็คือว่าเขาเนี่ยตอนแรกเนี่ยเป็นเหมือนกับดาวค้างฟ้าค่ะเป็นคนที่แบบใครๆก็ชื่นชมเนาะแต่พอวันนึงมันหมดยุคของเขาอะค่ะเขาก็ไปสู่ในยุคที่มันแบบตกอับอะต้องมาเล่นหนังที่แบบเป็นหนังที่ แบบเกรดไม่ค่อยดีอะไรแบบนี้แล้วเขาก็ทำใจไม่ได้จนสุดท้ายเนี่ยเขาต้องจบชีวิตลงนะคะแต่ซึ่งถ้าเราเข้าใจสัจธรรมนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันมีขึ้นมีลงนะคะเราก็จะสามารถปรับตัวกับชีวิตของเราได้แต่ว่าพระเอกเรื่องนี้เขาทำใจไม่ได้ก็เลยแบบตัดสินใจว่าไม่อยู่แล้วอะก็คือแบบทำใจไม่ได้ที่วันหนึ่งเราจะตกอับอะไรแบบนี้นะคะมันก็สอนเราดีแต่คือว่าในช่วงแรกๆหนังมันก็จะแบบคือดูเหมือนไม่ค่อยมีอะไรไปเรื่อยๆแบบปาร์ตี้ให้ดูการถ่ายทำให้ดูอะไรที่มันแบบเหมือนกับว่าเป็นสีสันนะก็คือเป็นหนังที่ดำเนินเรื่องไปแบบว่าดูแล้วแบบบ้าๆไม่ค่อยมีอะไรอะไรเงี้ยแต่พอเข้ามาถึงตรงกลางๆเรื่องอะนะคะก็จะเริ่มแบบว่าเฮ้ยเริ่มมีการดำเนินเรื่องและเริ่มมีอะไรขึ้นมาละเริ่มสอนอะไรเราบางอย่างเริ่มให้ข้อคิดอะไรเราบางอย่างดังนั้นเนี่ยหนังเรื่องนี้นะคะมันก็อาจจะไม่ได้คุยกับทุกคนเนาะคือมันจะคุยกับเฉพาะบางคนเท่านั้นบางคนก็จะชอบหนังเรื่องนี้แต่บางคนก็อาจจะบอกว่าเฮ้ยหนังพยายามนำเสนออะไรเนี่ยคือแบบดูช่วงแรกแล้วแบบก็อาจจะไม่ชอบเลยก็ได้นะคะดังนั้นเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าหนังเรื่องนี้คุยกับเราหรือเปล่านะคะก็ต้องลองไปพิสูจน์ดูนะคะสำหรับหนังเรื่องนี้นั่นก็คือ babylon ค่ะแต่ถามว่าหนังเรื่องนี้คุยกับพี่นุ้ยไหมมันก็คุย ในจุดหนึ่งนะ แต่ขอบอกว่าพี่นุ้ยไม่สามารถดูจนถึงจบเรื่องได้นะ เพราะว่าพี่นุ้ยมีงานนิดนึงแล้วก็แบบแต่ว่าก็ได้ไปฟัง spoil จากคนอื่นๆที่เขาดูมา ก็คือดูไปได้แบบเกือบจะจบละเหลืออีกครึ่งชั่วโมงสุดท้ายอะไรเงี้ยแต่ว่ามีงานก็เลยต้องออกมาก่อน แต่ว่าก็ถามว่าพอช่วงหลังๆอ่ะรู้สึกแล้วว่าหนังเรื่องนี้มันมีแง่คิดอะไรดีๆเหมือนกันที่แบบต้องการจะสอนเรานะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามีความประทับใจในจุดจุดหนึ่งและอีกจุดหนึ่งก็คือแบบการถ่ายทำอ่ะรู้สึกว่าเอ้ยภาพมันสวยฉากมันแบบว่ามีความสวยงามอ่ะนะคะ ก็เลย แบบอยากให้ไปดูกันเพราะว่ามีดาราระดับแม่เหล็กด้วยนะคะ และพบกับพี่นุ้ยได้ใหม่นะคะในอังกฤษติดหนังค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ